สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ เช้าวันนี้นะคะ แม่มะลิเรานะคะ ได้มาทานส่วนแบ่งแล้วนะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ ขอสาธุบุญด้วยนะคะ ที่ไม่ลืมช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะคะ ท่านร่ำรวย ท่านรวยแล้วก็ขอให้ท่านรวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยายขอให้ครูประกำช้างทั้งสองเชือกนะคะ ไปปกป้องแล้วก็คุ้มภัยให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า คุณยายจะได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ มีรูปร่างอ้วนท้วนนะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าซื้อต้นสับปะรดให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากเมตตาคุณยายทั้งสองเชือกด้วยนะคะ คุณยายบอกว่าได้ทานส่วนแบ่งแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า